ขอกราบเรียน พี่น้องชาวเกษตรกร ที่เคารพทุกท่านครับ ผมได้ยินข่าวว่าวันนี้จะมีการ พบปะกันระหว่าง ผู้ที่มีความชำนาญ ทางด้านของการที่จะทำยังไงให้การทำนาหนึ่งไร่จะได้ ผลประโยชน์ มากกว่าที่เคยเป็นไปแล้วในอดีต ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางพี่ดิศรก็คืออดีตเป็นประธานหอการค้า จังหวัดนครปฐมแล้วก็ ในปีหน้าเนี่ยพวกเราคงจะแต่งตั้ง พี่ดิศรเนี่ยเป็นที่ปรึกษา ของหอการค้าไทยในส่วนกลาง เพราะว่าเห็นว่าประสบการณ์ที่ พี่สอนมีอยู่เนี่ยคงจะช่วยกระจาย เรื่องของ การทำงานให้ มากยิ่งขึ้นไปอีก สิ่งที่พวกเราทำกันมานะครับก็ผมขอเรียนให้ฟังว่าเมื่อสัก ปีที่แล้วได้ ผมกับพี่สอนได้เจอกันพี่สอนกับคณะก็มาเล่าให้ผมฟังถึงเรื่องการ ทำนาหนึ่งไร่และจะได้หนึ่งแสนเนี่ยนะครับ ผมฟังฟังตอนแรกผมก็เข้าใจพี่เนี่ยเขาคงฟุ้งซ่านหน่อยก็คือคงคงคิดผิดอะไรสักอย่างนะเพราะผมได้ยินได้ยินมาเสมอว่า ชาวนาเนี่ย ยิ่งทำปีงยิ่งจนลง ผมผมผมเท่าที่ทราบทราบก็ทราบแค่นี้เอง และทราบว่า แต่ละปีเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยอย่างเก่งก็ได้สักสามร้อยกิโลกรัม ก็คงได้เงินเป็นแค่ เป็นพันเป็นหมื่นเท่านั้นเอง แต่อยู่ดีๆจะจะมาเป็นแสนเนี่ย ฟังดูมันมันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่หลังจากได้คุยกับพี่กันแล้วเนี่ยนะครับก็ ก็เห็นลู่ทาง เห็นถึงความเป็นไปได้มี แต่ก็ถามว่าเชื่อไหมเนี่ยก็ยังไม่อยากเชื่อหรอกนะก็รับฟังความเห็นเอาไว้ก่อน หนึ่งปีผ่านมาเนี่ย ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่า ก็มีเรื่องอื่นต้องคิด มีเรื่องอื่นต้องเตรียมการ แล้วก็จำเรื่องของพี่เขาไว้เสมอเลยว่า แล้วผมจะทำไงต่อ พี่เขาเอาอาจารย์มหาลัยเข้ามา ก็เป็นอาจารย์ซึ่งเป็นถึงรองอธิการบดีก็คืออาจารย์สาวนี ข้อมูลพื้นฐานของพี่ดิศรเนี่ย ผมก็เชื่อขั้นหนึ่ง ข้อมูลของสมัครพรรคพวกของพี่สอนที่ได้ มารวบรวมข้อมูลก็เชื่ออีกขั้นหนึ่ง แล้วก็ข้อมูลของ อาจารย์มหาลัยหอการค้าไทย ก็เชื่อไว้ขั้นหนึ่ง แต่ก็ยังไม่กล้าที่ทำอะไรต่อนะครับเพราะว่าความไม่แน่ใจและเกรงว่าทำอะไรลงไปเนี่ยหอการค้าไทยซึ่งถือว่าเป็นองค์กรซึ่งเราตั้งขึ้นมาโดยไม่ค้ากำไรนะครับ ทุกคนที่มาเป็นกรรมการเนี่ยจะเสียสละมาทำงาน โดยไม่กินเงินเดือนไม่มีเบี้ยประชุม เราก็จะเอาคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจทั้งหลายทั่วประเทศเนี่ย มารวมตัวกันเพื่อที่จะ หาหนทางในการที่ทำประเทศชาติมีความเข้มแข็งมากขึ้นทางด้านเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นหอการค้าไทยเราเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก ในช่วง ห้าหกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยุ่งเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวเพราะถือว่าเป็นหน้าที่ของเราถ้าเศรษฐกิจประเทศไทยไม่ดีแล้วเนี่ย ความเป็นอยู่ของคนไทยก็คงไม่ดีด้วยธุรกิจก็คงไปไม่ได้ด้วยนี่คือสิ่งที่เรามุ่งหวังมาตลอด แต่สิ่งที่ที่สอนมาพูดกับพวกผมเนี่ย กับผมเองเนี่ย มันเป็นอีกมุมมองหนึ่งว่ามันก็คงจะเข้าใจเรื่องของเศรษฐกิจ อีกขั้นหนึ่ง แต่มันก็ไกลเกินกว่าที่ผมจะ กล้าลงไปทำตอนนั้น <coughs> ก็เผอิญเป็นจังหวะที่ว่าเมื่อสักประมาณ หก เจ็ด แปด เดือนที่ผ่านมา ก็คงเห็นนะครับที่มีความขัดแย้งกันหลายๆท่านก็คงอ่านข่าวและเห็นเหตุการณ์ที่ความขัดแย้งระหว่างเสื้อเหลืองเสื้อแดงอะไรร้อยแปดเนี่ย <coughs> อันนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า ความขัดแย้งในเมืองไทยเราเนี่ย มันถ้าให้ปล่อยให้ต่อเนื่องไปไม่หยุดยั้งเนี่ยประเทศอยู่ไม่ได้แน่นอน ความเจริญทางเศรษฐกิจมันต้องตกต่ำแน่นอนความเป็นอยู่ของ พี่น้องเกษตรกรทั้งหลายเนี่ยก็คงจะไม่มีทางดีขึ้น ลูกหลานของผมเนี่ยก็คงจะเลวลงไปเรื่อยๆเพราะความที่ประเทศชาติไม่เข้มแข็ง ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของว่า เรื่องของสังคมไทยที่ไม่มีใครไปใส่ใจในอดีตมากเท่าที่ควรจะเป็นเนี่ยมันก็เป็นจุดบ่อเกิดทำให้เกิดความขัดแย้ง พวกเราในหอการค้าไทยเนี่ยเราก็ได้มาถกกันว่า ในฐานะที่เป็น <coughs> ผู้นำองค์กรทางด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย ถึงเวลาหรือยังที่เราจะมาสนใจเรื่องของสังคม เราก็ลงมติกันว่าถึงเวลาแล้ว หกเจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาเราได้ทำหน้าที่เรื่องเศรษฐกิจมาตลอด ตอนนี้คงต้องก้าวไปช่วยดูแลสังคมมากขึ้น ช่วยดูแลที่ว่าจะทำยังไงให้ความเป็นอยู่ของประชาชนโดยทั่วไปเนี่ย น่าจะดีขึ้น กว่าในช่วงที่ผ่านมา <coughs> พวกเราที่เป็นนักธุรกิจนะครับ ทุกๆปีเนี่ย เราก็มีหน้าที่ในการพยายามทำให้บริษัทเราเข้มแข็งมากขึ้นเจริญเติบโตมากขึ้นเราจะลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการทำมากขึ้น เคยใช้พลังงานอยู่แค่นี้บาทก็ต้องลดลงไปที่ว่าจะทำยังไงให้ได้ผลผลิตเท่าเดิมแต่ต้นทุนถูกลงไปจะทำยังไงให้สามารถจะคิดของใหม่ๆขึ้นมาเพื่อไปทดแทนของเดิมจะได้หาตลาดใหม่ได้นี่คือสิ่งที่พวกเรา ได้รับการสั่งสอนมาตลอด สาม สี่ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ในขณะที่เรามามองดูแล้วเนี่ยทางภาคเกษตรเนี่ยน่าเห็นใจเกษตรกรมากๆเพราะแต่ละปีเนี่ย พวกท่านทั้งหลายก็คงต้องมีต้นทุนเรื่องของปุ๋ย ผมก็เข้าใจว่าท่านคงใช้ปุ๋ยเคมีกันเยอะ การใช้ปุ๋ยเคมีแต่ละปี ผลผลิตอาจจะดีในปีนั้น แต่ถ้าเบื่อดินมันถูกทำลายไป ดินมันเสียหายไป ผลผลิตก็คงจะแย่ลงไปเรื่อยๆ ค่าใช้จ่ายต่อไร่ก็คงสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกท่านทำอยู่ทั้งหมดเนี่ยกับสิ่งที่พวกผมทำเนี่ยในฐานะนักธุรกิจเนี่ยมันแตกต่างกันตรงที่ว่า พวกเราเนี่ยใช้การบริหารจัดการจะทำยังไงให้สามารถลดต้นทุนลงไปได้ ทำยังไงให้มีผลผลผลิตดีขึ้น ทำยังไงให้รายได้ดีขึ้น เราก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะเอาเรื่องที่เราถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรในเรื่องทางธุรกิจเนี่ย เอามาดูที่ว่าแล้วทางด้านเกษตรกรรม ทางด้านปลูกนาปลูกข้าวปลูกไร่ทั้งหลายเนี่ยมันจะเอาเรื่องบริหารจัดการมาช่วยดำเนินการอย่างไรได้ ก็เป็นที่มาของเราไปลงมติว่าถ้างั้นเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องสังคม ก็เป็นที่มาของเรื่องนี้ก็ไปผูกกับที่พี่สอนได้พูดกับผมเมื่อปีที่ผ่านมา เราก็เอาเรื่องทั้งสองมา มาประกบเข้าด้วยกัน โดยมีอาจารย์สาวนีซึ่งเป็นท่านรองที่การบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเป็นแกนในการประสานพวกนี้ <coughs> เราก็มามองนะครับว่าแล้วเราจะเริ่มต้นกันยังไง พี่สอนก็เล่าให้ฟังเหมือนอย่างที่อธิบายให้ทุกๆท่านฟังนะครับ แรกๆมันฟังมันก็ไม่น่าจะเชื่อเท่าไหร่หรอก แต่ฟังไปสักพักนึงเห็นว่าวิถีชีวิตพวกเราต้องเปลี่ยนแปลงไป การที่ทำนาเฉยๆมันคงไม่ได้หยุดแค่นั้น เหมือนพวกผมทำการ บริการหรือว่าทำการค้าขายเนี่ย ทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เคยคิดอยู่แค่นี้ต้องทำมากขึ้นแต่ละปี เราจะเหน็ดเหนื่อยขึ้น เราจะลำบากขึ้น แต่ผลได้รับเนี่ยมันจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นชีวิตที่พวกพี่ๆน้องๆทั้งหลายจะประสบในช่วงที่ทำงานด้วยกันเนี่ย <coughs> ก็คงไม่ใช่ยุ่งเฉพาะเรื่องของข้าวแล้ว คงไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกบ ไปเกี่ยวเรื่องของปลา เกี่ยวข้องกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ <coughs> เกี่ยวข้องกับเรื่องเป็ดอะไรต่างๆพวกเนี้ย มันเป็นวิถีชีวิตที่เราจะต้องขยันมากขึ้นกว่าเดิม แต่การขยันมากขึ้นกว่าเดิมนั้นก็คงทำให้เรามีโอกาสจะได้รายได้สูงขึ้น นะ มันก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่พี่สอนไปทำ สิ่งที่อาจารย์อินทเนศไปทำ สิ่งที่อาจารย์เสถียรไปทำนะ เราได้เห็นถึง ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้น และสิ่งที่เราไปทำที่ขอนแก่นนะครับ ที่ทางด้านของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเราเป็นต้นแบบในการทำ เพื่อจะได้เห็นถึง ไปพิสูจน์ว่ามันเป็นความจริงได้มากน้อยแค่ไหน อันนั้นคือการจุดประกาย เพราะว่าหลังจากที่ผมได้คุยกับพี่สอนคุยกับอาจารย์ทั้งหลาย เราเลยเห็นถึงลู่ทางที่จะเกิดขึ้น แต่ผมคนเดียวเนี่ยก็คงไม่มีปัญญาที่จะไป บอกทุกคนในหอการค้าทั่วประเทศหรอกครับ ว่าไอ้นี่เป็นสิ่งที่ดี มันคงต้องมีการพิสูจน์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ได้เลือกไปลงที่ ขอนแก่นนะครับ ที่ เอ้ผมจำชื่อหมู่บ้านไม่ได้ที่ที่ หมู่บ้านหนองแต้ <coughs> หมู่บ้านหนองแต้ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ ที่เราอยากใช้โอกาสอย่างนั้นเนี่ยที่ผมมีการประชุมหอการค้าในช่วงสิ้นปีที่แล้วเนี่ย ใช้โอกาสนั้นเนี่ยเป็นการไปกระจายผลให้ชัดเจน เพราะว่าทุกๆปีเนี่ยผมจะมีหอการค้าไทยจะประชุมกันทั่วประเทศ ปีละหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกจังหวัด ปีที่แล้วเนี่ยใช้จังหวัดขอนแก่นเป็นฐาน เพราะฉะนั้นเราคิดว่าถ้าเราสามารถจะไปเริ่มบทพิสูจน์ที่ขอนแก่น ในขณะที่คนพันคนซึ่งเป็นผู้นำธุรกิจของทั้งประเทศเนี่ยมารวมตัวกันที่ขอนแก่น จะมีผู้นำภาครัฐบาล เข้ามาฟังการสรุปของพวกผม และถ้าสามารถจะเห็นของจริงจากสิ่งที่เราพูดถึงเนี่ย มันก็จะเกิดความเชื่อมั่นกันเยอะ นะครับ คือสิ่งที่ท่านอาจารย์ทั้งหลายทำด้วยกันทั้งหมดเนี่ย มันก็เห็นผลชัดเจนว่าการพิสูจน์นั้นเนี่ย วิถีชีวิตของชาวนาชาวไร่เกษตรกรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ นะครับ ผมได้ไปพบกับ แต่ละท่าน ที่ไปทำแปลงทดลอง ก็ได้ไปคุยถึงได้ไปพูดถึง และได้เห็นถึงความสุขที่เขาได้รับ ได้เห็นถึงผลประโยชน์ที่มันได้รับขึ้นมาว่าจากหนึ่งไร่เนี่ย มันก็จะมีผลประโยชน์ทางด้านอื่นขึ้นมาเติม เพราะฉะนั้นการที่เป็นหนึ่งแสนเนี่ยมันจะเป็นไปได้ เมื่อความชัดเจนนี้เกิดขึ้นเราก็กล้าพอที่จะกระจายข้อมูลต่างๆเนี่ยออกไปทั่วประเทศไทย ณ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ที่ปีที่ผ่านมาเป็นวันที่เครือข่ายของหอการค้าไทยทั้งหมดเนี่ยได้รับทราบถึงโครงการนี้ เครือข่ายของภาครัฐก็รับทราบโครงการนี้ ก็เป็นสิ่งที่ว่าทำให้มีการจุดประกายถึง โอกาสความสำเร็จในการให้ทำให้ความเป็นอยู่ของชาวไร่ชาวนาดีขึ้น แต่มีข้อแม้ที่ว่าวิถีชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงไปขยันมากขึ้นกว่าเดิม แนวคิดต่างๆก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นที่มาของของความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นผมยังคิดว่า <coughs> ผมก็ดีใจนะครับวันนี้ที่ที่พี่ๆน้องทั้งหลายเนี่ยคงได้เห็นสิ่งที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังแล้ว สิ่งที่ผลที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่ขอนแก่นไม่ว่าจะเป็นที่ทางด้านของอุบลราชธานี ผมว่านี่คือต้นแบบที่เราจะเห็นความชัดเจน แล้วก็มันพิสูจน์ได้แล้วว่าผลผลิตที่เกิดขึ้นเนี่ยแทนที่เราเคยได้ สามสี่ร้อย กิโล มันเป็น แปดเก้าร้อย กิโล เป็นหนึ่งตันต่างๆทั้งหลายเนี่ย <coughs> นี่คือเกิดจากความมุมานะของท่านเอง มันไม่ใช่เกิดจากที่ว่าหอการค้าเอาอะไรไปให้ ทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิม วิถีชีวิตการลงทุนการใช้จ่ายต่างๆท่านทำเหมือนเดิม มีอาจารย์ทั้งหลายมาเป็นผู้ให้คำแนะนำ แต่วิธีปฏิบัติเนี่ยพวกพี่น้องทั้งหลายลงมือเองทำเอง ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดจากความภาคภูมิใจในการที่เราได้ลงปฏิบัติ เราได้เห็นผล ผมว่าหกเดือนข้างหน้าคือจะเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่ พี่สอนพูดวันนี้ <coughs> มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน แน่นอนว่าเราไม่น่าจะเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเหมือนอย่างที่ผมได้ยินมาเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา แต่ณวันนี้เนี่ยความเชื่อมั่นมันสูงขึ้น <coughs> และผมเชื่อว่าจากที่ทดลองมา สิบเก้า ไร่ อาจจะได้ผลชัดๆประมาณ สิบ ไร่ แต่เราก็เริ่มขยายผลนะเป็นจะเป็น สองหมื่น ไร่ในในช่วงปีนี้ แล้วขยายผลต่อไปถ้ายังประสบความสำเร็จนะครับ นั่นผมยังคิดว่าดีใจจริงๆที่พี่น้องทั้งหลายได้มีความสนใจเรื่องพวกนี้ และผมเชื่อว่าของพวกนี้มันเป็นของจริง เป็นของที่ทำให้วิถีชีวิตเราน่าจะ ดีขึ้น และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ ผมก็เชื่อว่า ประเทศเราไทยเราก็จะน่าอยู่มากขึ้นกว่าเดิม ความสามัคคีที่เกิดขึ้น ความเหลื่อมล้ำของรายได้ก็จะลดน้อยลงไป ความสุขของครอบครัวก็คงจะเกิดขึ้น พี่ๆน้องๆทั้งหลายที่อยู่ทางด้านนี้ อาจจะมีลูกทำงานกรุงเทพ มีลูกมีหลานก็ต้องกลับเป็นพ่อคุณแม่เลี้ยง ความใกล้ชิดในชีวิตเนี่ยมันก็จะหายลงไป แต่ถ้าวิถีชีวิตมันดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงต่างๆดีขึ้น มันก็ทำให้โอกาสที่ลูกหลานเราเนี่ยจะกลับไปอยู่ในท้องถิ่นดีมากขึ้น ท้องถิ่นก็เจริญเติบโตมากขึ้น สังคมของความเป็นครอบครัวก็จะแน่นแฟ้นมากขึ้น ความรักความสามัคคีต่อกันก็จะมีมากขึ้นกว่าเดิม ก็เป็นการแก้ปัญหาระบบทั้งเศรษฐกิจและสังคมไปในตัว แต่แน่นอนว่า เรามีชาวนาชาวไร่เป็นสิบสิบล้านคน สิ่งที่พูดถึงเนี่ยเราพูดถึงแค่ สองหมื่น สามหมื่น ไร่ แปดหมื่น ไร่ เอ่อ หนึ่งแสนไร่เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นเอง แต่ถ้าผลผลิตต่างๆมันดีนะครับ แต่พี่น้องทั้งหลายได้เห็นชัดเนี่ย มันก็มีโอกาสขยายผล ได้มากขึ้น ก็คงทำให้โดยส่วนรวมแล้วเนี่ยความเป็นอยู่ก็คงจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นผมก็ต้องถือว่าโอกาสที่เราได้คุยกันวันนี้ ผมยังเชื่อว่าเมื่อลงไปปฏิบัติจริงแล้ว และผมคงมีโอกาสได้ไปเยี่ยมพี่น้องทั้งจากภาคใต้นะครับ และภาคกลางในวันนี้เนี่ย ก็คงจะได้ไปเห็นถึง ความสำเร็จ ได้เห็นถึงความ น่าอยู่ของท้องถิ่นที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้ผมเห็น พี่ๆเกษตรกรหลายคนที่ประสบความสำเร็จในวันนี้เนี่ยก็คงมาเล่าให้พวกเราฟังเพิ่มเติม หรืออาจจะได้คุยกันแล้วบ้างก็ได้นะครับ แต่นี่คือความภาคภูมิใจที่ที่ทางหอการค้าไทยดีใจที่พวกเราเองได้มีส่วน ในการที่จะช่วยทำให้แนวคิดที่พี่สอนได้ตั้ง แนวคิดขึ้นมากับคณะกับอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยมีโอกาสขับเคลื่อนลงไปด้วยเครือข่ายที่เรามีอยู่ แต่ความสำเร็จทั้งหลายเนี่ยนะครับมันคงไม่ได้เกิดขึ้นจากพวกเรา มันเกิดจากพี่ๆน้องทั้งหลายที่จะลองลงไปลงปฏิบัติ และผมก็มั่นใจนะครับว่าถ้าเราทำกันอย่างถูกต้องทำกันอย่างครบถ้วน มันประสบความสำเร็จแน่นอน และนั่นแหละครับ คือคำตอบสุดท้ายที่อยากจะเห็นความเจริญเติบโตของบ้านเรา ความเข้มแข็งของบ้านเรา สังคมมันดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้น ประเทศชาติก็เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ <coughs> ก็ในขั้นนี้ผมต้องขอแสดงความขอบคุณ ขอแสดงความยินดีที่พี่น้องทั้งหลายได้ให้ความสนใจ แล้วก็หวังว่าเราคงจะได้เป็นเครือข่ายที่ดี และถ้าเราสามารถทำงานนี้ให้ประสบความสำเร็จ ก็คงทำให้พี่ๆน้องๆเกษตรกรที่อื่น จะได้ใช้ เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างในการที่ขยายผลให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับในครั้งนี้ผมผมขออนุญาตแค่นี้ก่อนพี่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 ต่อครับขอบคุณครับ